สวัสดีค่ะ เก็บตกกับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะ เจอเจอกันค่ำนี้ เราจะออกสตาร์ทกันด้วยควันหลงงานปล่อยโคมยี่เป็งจากเชียงใหม่กันก่อนเลยค่ะ
ปล่อยโคมลอยงานยี่เป็งของเมืองเจียงใหม่โอ้โหปีนี้เปิ้ลพัฒนาเป็นโคมแฟนซีใหญ่น้องๆตึกสามชั้นปูนเจ้านี่ก็ลากมาปล่อยตั้งห้าสิบเจ็ดลูกจนกองเชียร์แหกปากลุ้นเสียงแหบเสียงแห้งนี่แหละเจ้าโอ้โหโถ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 บางลูกทำแทบตายมามวยมองเท่งซะงั้นยิ่งโคมยีราฟลูกนี้โอ้โอยโอยไหวไหมเลิก
เสียชีวิตก่อนวัยอันควรตกลงนี่คงยี่เป่งเหรอคะแลดูนึกว่าบอลลูนเอาละค่ะจากความสวยๆงามๆเจียงใหม่กันแล้วเราย้ายไปต่อกันที่เมืองสุรินทร์นะคะไปกับงานกีฬากระชับความสัมพันธ์สามีภรรยาค่ะ
ลอยกระทงของเทศบาลตำบลสนมเมืองสุรินทร์ปีนี้เพิ่นมีกีฬาผัวผัวเมียเมียมาให้ม่วนคักๆด้วยละเด้อโอ้ยอุ้ยตายตายคิดได้จังไดคะเนี่ยแข่งผัวอุ้มเมียใส่กางเกงในเสื้อในให้เมียโอ้โหยไม่พอไม่พอต่อด้วยนี่ค่ะปิดตาแต่งหน้าให้เมียห้วยโอ้ยนี่มาแต่งหน้าหรือมาพิคอสเนี่ยคะคุณผัวค่ะ
เจ้าคู่เมื่อกี้น่ารักและดูเป็นแม่ลูกแต่บังเอิญคุณสามีปิดตานะเลยไม่เห็นไทยอายุกันไม่ถูกเลยทีเดียวมาส่งท้ายเก็บตกจากเมืองจีนค่ะเป็นเรื่องของหมอไม่กลัวผึ้งค่ะ
ตายแล้วเฮียคะเอาลังกระดาษไปครอบลังผึ้งทำไมล่ะคะเฮียขานี่จะบอกให้นะเฮียแกเป็นหมอผิวหนังนะฮะแกกลัวว่าผึ้งจะต่อยคนที่เดินไปเดินมาแถวนี้ล่ะค่ะก็เลยเอาลังมาครอบลอยผึ้งมาเกาะที่ลังโดยไม่ใช้ควันลมเหมือนคนอื่นเท่านี้โอ้โห ก็ย้ายรังผึ้งเรียบร้อยโรงเรียนจริงแล้วล่ะฮะจบข่าว
สยองเป็นที่สุดอันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูแล้วเตือนลูกหลานด้วยนะคะเดี๋ยวไม่ใช่ไปเจอผึ้งที่ไหนเอามาเกาะตามแขนตามขาอันตรายมาถึงช่วงของคำคมค่ะคำคมวันนี้ส่งมาบอกว่าน้ำสู้คนสู้กับน้ำน้ำชุ่มคนช้ำน้ำตาไหลน้ำท่วมคนทุ่มน้ำใจน้ำหลากคนไทยไม่ทิ้งกันชอบมากคนไทยไม่ทิ้งกันจากคุณดาเลศแสงอินนะคะส่งมาจากพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะหมดเวลาของเก็บตกกับนิธินาถค่ำนี้แล้วนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตก จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มามามาไม้แค่สื่อ